สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ อันเนี้ยผมจะมารีวิวเรื่องของจอย PS4 ซึ่งทุกคนถ้าเกิดเคยส่วนใหญ่น่าจะรู้จักแหละว่าจอย PS4 ว่าจอย PlayStation เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรรูปร่างเพียวๆอย่างเงี้ย ไอลักษณะเด่นของสำหรับตัว PS4 เนี่ยมันจะเป็นไร้สายเหมือน PS3 ส่วนจะมีทัชแพดแล้วก็มีเสียงตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Home สำหรับ ใช้ในของ PS4 พวกเข้าหน้าจอ Home เหมือนในโทรศัพท์เราแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นรูมาเพิ่มจะเป็นของ เอาไว้เสียบหูฟังเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันของอันเนี้ยมันสามารถมีเสียงออกมาได้ด้วย ส่วนตรงนี้มันจะเป็นสายชาร์จกับสาย USB ไว้พ่วงเข้ากับพวกตัวคอมพิวเตอร์ หรืออย่างอื่นที่เราจะพ่วงเข้านะครับ หรือว่าอยากจะเป็นพวก Steam Link ก็ได้ มันจะมีรูเสียบอยู่ ที่จะมาบอกวันนี้คือ ไอตัวจอยเนี่ยมันสามารถเข้าต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ เดี๋ยวผมจะเอามาลองให้ดู ก็เลยจะมาอธิบายเกี่ยวกับของพวกนี้ก่อน ส่วนบางอย่างที่บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือ มันจะมีปุ่มแชร์ตรงนี้กับปุ่ม option ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ใช่ที่จะบอกคือถ้าเรากดปุ่ม Home กับแชร์เนี่ยพร้อมกัน กดตรง2อันนี้ปุ๊บค้าง มันจะมีไฟกระพริบแบบ dance step อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเกิดมันกระพริบอย่างเงี้ยมันหมายถึงว่ามันเปิดเชื่อมต่อกับบลูทูธ แล้วมันก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเข้ากับคอมอะไรพวกนี้ได้ จะได้ไม่ต้องเข้าสาย USB ต่อพวกนี้มันจะแบบไร้สายเหมือน ในตัว PS4 Option ที่เขาให้มาแหละ ส่วน เรื่องรูชาร์จหรือว่าสาย USB เนี่ยมันจะเป็น เรื่องเป็นแบบรุ่นของ รูเดียวกับพวก Samsung เลยอ่ะมัน แบบเสียบได้พอดีโป๊เช่เลย อันนี้ก็ข้ามไป เพราะว่ามันไม่ต้องมีแล้ว คนส่วนใหญ่มันรู้ดี รู้จักเรื่องนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องซิลิโคนบางทีเนี่ยมันก็จำเป็นสำหรับจอยนะ เพราะว่า จอยเนี่ยส่วนใหญ่อะถ้าเกิดใครมีอะลองจับดูอะ จับแบบผิวเรียวๆเลยจะรู้เลยว่ามันลื่นมันแบบทำหล่นง่ายอะ ก็เลยมีซิลิโคนมาอันนี้สำหรับอันนี้ผมได้มาตอนที่ว่าซื้อพร้อมกับตัวเครื่อง เขาแค่ให้เพิ่มราคาเพิ่มจ่ายเงินเพิ่มนิดหน่อยเขาก็ให้มาแล้วเลือกสีเอา ซึ่งตัวเนี้ยมันจะแบบว่ากันฝุ่นได้กันกระแทกแล้วก็มัน เหนียวด้วยจับแล้วมันไอเนี่ย มันยึดเดียวมันไม่เหมือนกับไม่เสียวร่วงอ่ะ อีกอย่างคือมัน ทนด้วย เพราะว่าแบบบางทีตอนเล่นแล้วแบบมันเหงื่อออกแล้วแบบกลัวมันสีแล้วมันจะลอกอะไรพวกเนี้ย มันจะ เขาเรียกอะไรวะ มันจะขาดอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเหงื่อมันจะกัดอะไรพวกนี้ไง อันนี้ไม่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ก็ใช้ทนอยู่อะ อันนี้ก็ขอพอกับเรื่อง อธิบายครับ เรื่องอธิบายจอยแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบาย ในคอมอีกทีนึง อ๋อ ลืมอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องสีของจอยเนี่ยมันมีความหมายอยู่บ้าง แต่ว่าอันที่ผมรู้แน่ๆ คือ พวกสีฟ้า เนี่ย หรือสีต่างๆเนี่ย มันจะเป็นว่า เครื่องจอยเนี่ยมันใช้ได้ ยกเว้นสีส้ม สีส้มคือ ไฟเข้าแล้วเครื่องมันเปิดอยู่ แต่ว่ามันใช้การไม่ได้กับที่พ่วงอ่ะ อย่างเช่นเราพ่วงกับคอมปุ๊บ แล้วมันขึ้นไฟสีส้ม แปลว่าเราชาร์จเข้า แต่ว่ามันยัง กดอะไรในคอมไม่ได้ ส่วนถ้าเกิดเราลองต่อในคอมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์เลยครับ เพราะว่ามันใช้ตัว touchpad ตรงนี้ได้ มัน เลื่อนไปมาได้ ผมเคยลองใช้แล้ว ลองใช้มาอยู่ 2-3 วันแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้แบบละเอียดเลย ถ้าเกิดใช้ในคอมมันจะแบบว่า ใช้ได้ทั้งแบบ เข้าใช้กับเกมอะไรก็ได้ทั้งเกมใน Steam เกมใน Garena อะไรพวกเนี้ยแต่ ขอบอกเลยว่าคุณต้องเป็นคนที่แบบ ใช้พวกจอยคล่องจริงๆอ่ะ เพราะว่าเกมส่วนใหญ่นี่มันแล้วแต่คนเล่นด้วย แล้วแต่คนถนัด โอเคงั้นขอจบกับการรีวิวจอย ของ PS4 เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ